ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ในหัวข้อวันนี้ก็คือกิจกรรมที่จะกระตุ้นความสุขนะครับ ในโลกอุดมคติเนี่ย เราสามารถทำกิจกรรมที่เปี่ยมไปด้วยความหมายและความพอใจได้ทั้งวันนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้สำหรับคนส่วนใหญ่ เช่นบัณฑิตที่จบใหม่นะครับ เขาต้องหาประสบการณ์ในการทำงานก่อน โดยต้องยอมอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับ ยอมเสียสละความพอใจในระยะสั้นเพื่อผลตอบแทนในอนาคตนะครับ เราสามารถหาเป้าหมายที่สอดคล้องกับความสนใจและค่านิยมของตัวเราได้นะครับ เพราะมันจะทำให้เราทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ยืดหยุ่นได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหากิจกรรมที่กระตุ้นความสุขของเรา เพราะมันจะคอยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา แล้วก็เพิ่มเติมพลังชีวิตให้กับเราได้นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นทั้งแรงบันดาลใจ แรงจูงใจ แรงผลักดันให้กับเรานะครับ และกิจกรรมที่กระตุ้นความสุขเนี่ยหมายถึงอะไรล่ะ มันคือกิจกรรมที่ใช้เวลาตั้งแต่ 2-3 นาที ไปจนถึง 2-3 ชั่วโมง ที่มอบทั้งความหมายและความพอใจ ทั้งประโยชน์ในอนาคต แล้วก็ประโยชน์ในปัจจุบันนะครับ ตัวอย่างเช่น การออกไปเที่ยวกับลูกๆ เป็นแรงจูงใจให้กับคนคนหนึ่งได้ทำงานตลอดทั้งสัปดาห์ และทำให้เขาเนี่ยตื่นขึ้นมาทำงานได้ในทุกเช้านะครับ ลองมองหาดูสิว่าเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่กระตุ้นความสุขของเราบ้าง วิธีเปลี่ยนแปลงที่ง่ายที่สุดนะครับ เริ่มต้นจากการนำกิจกรรมกระตุ้นความสุขเข้ามาในชีวิตให้มากขึ้น โดยนำประสบการณ์ที่มีความหมายเข้ามาในชีวิตแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ คุณค่าของเวลาเนี่ยในโลกของอุดมคตินะครับ เรามักจะปรารถนาที่จะมีความสุขทั้งวันนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไปนะครับ บางทีเนี่ยเราต้องรอให้ถึงตอนเย็นหรือว่าวันหยุดก่อน จึงจะทำกิจกรรมที่มอบความหมายมอบความสุขได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่กลับใช้ชีวิตแบบเฉยชา เพราะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับ แทนที่จะใช้เวลาอันแสนมีค่านี้ทำกิจกรรมที่มีความหมาย พวกเขากลับไปทำอะไรที่ปล่อยให้เวลานั้นน่ะผ่านไปอย่างไร้สาระ และสักพักหนึ่งก็เผลอหลับไปนะครับ แต่ถ้าพวกเขาหันมาทำงานอดิเรกหรือว่ากิจกรรมที่ท้าทาย สิ่งเหล่านี้ก็ย่อมมีแนวโน้มที่จะเรียกพลังของเขาเนี่ยให้กลับคืนมานะครับ เขามีคำกล่าวที่กล่าวว่าการทุ่มเททำงานที่น่าพอใจถือว่าเป็นการพักผ่อนได้อย่างเต็มอิ่มนะครับ ดังนั้นเนี่ยกิจกรรมที่กระตุ้นความสุขจะช่วยเพิ่มพลังมากกว่าทำให้เราเนี่ยอ่อนแอ เพราะฉะนั้นผมว่า กิจกรรมสร้างความสุขนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องคิดว่าจะทำแต่เราต้องลงมือทำเลยมากกว่าครับ ทีนี้ลองมาลงมือทำกันนะครับเขาเนี่ยให้เราลองเขียนกิจกรรมที่กระตุ้นความสุขทั้งในด้านทั่วไปก็คืออาจจะเป็นการใช้เวลากับครอบครัวเพื่อน หรือการอ่านหนังสือหรือการทำสิ่งที่เราชอบนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือในเชิงการสำรวจเนี่ยเขาอยากให้เราลองสำรวจตรวจสอบตัวเองดูซิว่าเราควรเปลี่ยนแปลงอะไรอะไรคือสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเราอะไรที่เราควรปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลง ในหัวข้อนี้เขาก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ